สวัสดีพี่น้องฟร์อดเฟรนด์ กรุ๊พทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันสิบสี่ ครับ ก็วันนี้ตาเด่น ของเราที่กลับมาจากกรุงเทพมาเมื่อวานตอนเช้าครับ วันนี้มาช่วยหน่อยครับช่วย นะฮะ ช่วยพาไป ไหนก่อนดีกว่าไหม อืม วันนี้แหละ เออน่าวันนี้บอกว่าให้พาไปเลี้ยงเหล้าสักโหลนึงเออแมวละเหล้าแม่งเข้าพรรษาแล้วกินได้ไงวะสัตว์ เออ แล้ววันนี้ จะจะชวน พวกเราอะ มาเล่นด้วยกันบ้านปลาดาวก่อนดีกว่าไหมฮะ เอาเลยไหม เออถ้าถ้าเอาก็เอาได้เลยเว้ย ถ้ามึงไม่รู้จักมึงก็เอา ไม่ทันละเออสัตว์ อืม แล้วก็ ขอให้ ให้พวกนี้มากันตั้งแต่ไอ้น้ำข้าวโนเกียอังเปาไอ้ ไอ้ ออโต้หรือพวกเนี้ย มาเล่นกันที่บ้านปลาดาวได้เลยตอนนี้ ตอนที่ตาเด่นมามาดูหนังได้เลย คิดฟรีไม่ ไม่มี อะไรละไม่มีอะไรละคิดฟรีเลย แล้วก็ แล้วก็ อ่า เอา เล่นโน่นดีกว่าไหมถ้าแต่เล่นก็เล่นตามบายเลยถ้าพวกเราฟร์อดเฟรนด์ กรุ๊พทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้ ก็บอกว่าตาเด่นมาเราก็เล่นตามบายตามภาษาเรานั่นแหละ